สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกุมทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุม ในช่วงที่ดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ แล้วก็เล็งไปที่ภพเรือนลาภะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่ในภพเรือนปุตตะ กุมร่วมกับดาวพระเกตุด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับคุณบ้าง แล้วก็ดาวพระเกตุเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะการเงินการทองในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการได้เงินใหม่ๆ หรือมีโอกาสจะได้ผลประโยชน์ ผลรายได้ที่จะเข้ามาให้คุณได้มีความแฮปปี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของดวงดาวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ทาโร่ว่าจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีกุมบ้างนะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไป ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ดวงของชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นอย่างไรในช่วงที่ดาวพระเกตุจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ เด็กถือดาบ The Sun ว้าว ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับขึ้นมาแล้ว โอกาสของข่าวดี ความสำเร็จ ดวงเปิดฟ้าเปิด เด็กถือเหรียญ ราชินีถือถ้วย แล้วก็ Nine of Wands เก้าไม้เท้า แล้วก็สองไม้เท้า แปดดาบ ห้าเหรียญ ราชินีถือไม้เท้า ความสำเร็จจากความพยายาม มีความเหนื่อยเข้ามาอยู่แล้ว คุณน่าจะ อ่า น่าจะได้ทำอะไรที่เคยอยู่ในความอึดอัดเนาะ เคยอยู่ในบริบทที่ทำอะไร ที่มันตามใจตัวเอง หรือ มันเป็นเรื่องของปัญหา บางท่านเจอปัญหาเยอะมากๆก่อนหน้านี้เนาะ ปัญหา ความรัก ปัญหาลูก ปัญหาบุตรบริวาร มันเป็นเรื่องของการ ลองทำอะไรบางอย่าง หรือ การเลือกในสิ่งที่คุณอาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของ การปลดแอกกับปัญหาทุกๆอย่างเนาะ บางท่านปัญหารุมเร้าในด้านของสุขภาพที่ ที่มันเหนื่อยหรือเป็น ด้านของเรื่องของการเงินที่ปัญหาภาระหนี้สินที่เยอะมากๆ ก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องลุยต้องสู้ แต่บางครั้งอาจจะต้องมีแผนหน่อยเนาะ เพราะว่าการสู้ของคุณอาจจะเป็นเรื่องของการใช้อารมณ์ เพราะเด็กถือดาบก็คือเป็นเรื่องของการใช้อารมณ์ เป็นเรื่องของการเอาแต่ใจหัวดื้อหัวรั้น บางท่านก็จะต้องเหมือนปรึกษา กับผู้ใหญ่บ้าง อะไรที่เราจะลงมือทำ อะไรที่มันเป็นปัญหาอาจจะต้องขอคำปรึกษา เพราะไปแบบ โดยที่ไม่ไม่รู้ข้อมูลหรือทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง อาจจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองได้ เพราะเป็นเรื่องของการ หมดเงินหมดทองนะคะ ห้าเหรียญก็คือ มีเรื่องที่ต้องใช้เงิน เป็นเรื่องของการ ทำให้คุณสะดุดติดขัดในเรื่องของการเงินได้ ก็ ทางที่ดีก็คือเข้าหาผู้ใหญ่หรือไม่ก็ขอคำปรึกษาจากผู้อื่นเนาะ ถ้าคุณจะลงทุนทำอะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนต่างๆ ก็ระมัดระวังตัวได้ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าอนาคตเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นเรื่องของการป้องกันตัวเองเนาะ แต่ว่า ถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้ มีโอกาสที่คุณจะรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้สูงมากๆ เพราะเดอะซันขึ้นมา โอกาสนี้ทำให้คุณมีชื่อเสียง เติบโตในเรื่องของการงาน หรือ ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไรก็ดูจะเป็นผลสำเร็จที่เกิดขึ้น แต่อาจจะต้องถี่ถ้วนเนาะ อย่างที่หมอหนิงบอก ถี่ถ้วนกับการ ทำอะไรบางอย่าง ต้องมีที่ปรึกษา หรืออย่าคิดคนเดียว อย่าทำอะไรสุ่มเสี่ยง ก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะคะ ถึงคุณจะมีประสบการณ์ แต่บางครั้งเรา เราไม่ประมาทเป็นเรื่องที่ดีค่ะ อืม เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้ทำอะไรบางอย่างกับการเลือก เลือกงาน เลือกทำอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะอยากจะต่อยอดกับสิ่งที่ทำอยู่ก็ได้นะคะ ในบางท่านเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก วาระสุดท้ายขึ้นมา อืม เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่า คุณต่อสู้มาเยอะ คุณเหนื่อยมาเยอะ คุณ คุณเจอกับบททดสอบก็เยอะเหมือนกัน ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้มีความสุข การได้อะไร บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่น การได้โอกาสบางอย่าง หรือเป็นเรื่องของการได้ เริ่มทำอะไรบางอย่าง ที่มันก่อเกิดในเรื่องของความสุข การมีรายได้ การเป็น อาจจะเป็นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ คุณจะเอาชนะได้ทุกทุกทุกอย่างที่คุณทำ ถึงมันจะมีความยุ่งยาก เอ่อ เรื่องของปัญหาที่จะต้องแก้ไขบ้าง แต่คุณก็เอาตัวรอดได้นะคะ คุณมีประสบการณ์เนาะ คุณจะได้เจอกับคนใจดี แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเตือนในเรื่องของการใจดีผิดคนนะคะ คุณ คุณก็เป็นคนใจดีด้วยนี่แหละ ก็ด้วยความใจดีของคุณก็อาจจะโดนหลอกโดนโกง โดนทำร้ายมาเยอะเหมือนกัน อาจจะโดน โดนหักหลังในเรื่องของธุรกิจ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเงินที่สูญเสียเงิน คุณเป็นคนจิตใจดีเมตตากรุณา แล้วก็เป็นคนที่รักเด็กรักบุตรบริวาร หรือก็เป็นคนที่ให้อภัยคนง่าย เป็นคนที่จิตใจดีอะค่ะใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็ช่วยเขาไปหมดอะจนตัวเองเดือดร้อนเพราะในเรื่องของการช่วยคนอื่นนี่แหละ เนี่ย เพราะคุณติดขัดในเรื่องของการเงินก็เพราะว่าเอาเงินไปช่วยผู้อื่น มันก็เลยทำให้คุณ เหมือนจะต้อง ต้องตัดจบต้อง ต้องเป็นคนที่ รู้จักปฏิเสธบ้าง แล้วก็ดูจะต้องแบบใจแข็งบ้างเนาะ ตื่นรู้ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกให้คุณตื่นรู้นะ แล้วก็อะไรที่มัน ที่มันเป็นวิบากกรรมของเขาเราอย่าไปยุ่ง ถ้าเรายุ่งเราก็จะเป็นเหมือนที่เราเคยโดน ก็คือโดนหลอกโดนโกง โดน โดนวิบากกรรมของคนอื่นมาเล่นงานคุณ จริงๆแล้วเขาอาจจะต้องชดใช้วิบากกรรมนั้น แต่คุณไป ไปยื่นมือไปช่วย ก็เหมือนไปดึงวิบากกรรมเขาเข้ามาหาตัวคุณ ทำให้คุณเดือดร้อน ค่ะ เหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนแบบนี้นะ ทันทีทันใด ค่ะ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยเนาะ ก็ ขอให้คุณตื่นรู้อะค่ะ แล้วก็รู้จักระมัดระวังตัวเอง เพราะว่าเรื่องไม่คาดฝัน เรื่องไม่คาดคิดมันอาจเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ก็บททดสอบมันเคยมี ก็อย่าไปทำซ้ำรอยเดิมนะคะ ให้คุณเข้มแข็ง แล้วก็ใจแข็งให้มากเข้าไว้ จะทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัย ทำให้คุณกลับมายืนหยัดมีเงินมีทองได้ แล้วก็ปกป้องตัวเอง เหมือนคุณต้องโตขึ้นนะ เพราะว่าคุณเคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาแล้ว การโดนหลอกโดนโกง การโดนว่าร้าย การโดนนินทาลับหลังกัน คือเรื่องทุกๆอย่างไม่ได้เกิดที่คุณ เกิดที่คนอื่น แล้วมาลงที่คุณ ก็รู้จักป้องกันตัวเอง รับมือให้ได้ เป็นคนที่อาจจะต้องตัด อะไรที่ไม่จำเป็นออกไป บางท่านก็ระวังนะคะ อาจจะต้อง ระวังในเรื่องของ การเสียเงินเสียทองที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน หรือบางท่านช่วงนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของการเสียเงิน เสียเงินกับการซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมที่อยู่อาศัย หรือสิ่งที่มันเสียหายที่จะต้องซ่อมในช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินแบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ อืม เซฟตัวเองกักตัว กักตัวกักตนพยายามอยู่นิ่งๆ พยายาม พยายามรักตัวเองเยอะๆรักตัวเองเยอะๆ ใส่ใจตัวเองเยอะๆ แล้วก็ โฟกัสกับตัวเอง ช่วงนี้ให้โฟกัสกับตัวเอง เพราะว่าเรื่องต่างๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณต้องปกป้องตัวเอง เพราะไพ่ใบนี้ เป็นไพ่คำว่าปกป้อง ปกป้องตัวเอง รักตัวเอง แล้วคุณจะสามารถอยู่รอดปลอดภัย เป็นเดอะซัน แล้วคุณจะผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ เพราะมันมีเรื่องของเอ่อการเสียเงินเสียทอง การต้องลุยกับอะไรบางอย่าง การต้องสู้กับหลายๆอย่างที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ต้องรับมือให้ดี เพราะมีเรื่องของปัญหาเข้ามาต้องแก้ไขเยอะเหมือนกัน ปัญหาของคน ปัญหาของงาน แล้วก็ปัญหาในเรื่องของคนที่จะมาทำให้คุณเสียเงินเสียทองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก ไพ่จะบอกอะไรอีก Penitency อดทนปลอดภัยที่จะรอ เหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนซ้ำสองให้อดทนนะ อย่าไป อย่าไป อย่าไปตามกระแส เป็นตัวของตัวเองอยู่นิ่งๆ แล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็คำว่า ทำในสิ่งที่ควรทำ แล้วก็ปัญญาจะเกิดขึ้นเอง เหมือนมันมี ปัญหาเข้ามาแหละ แต่ว่าคุณอย่าไป ตามกระแส แล้วก็อย่าไปเดือดร้อนตามมันอะ อยู่นิ่งๆ ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปราะ ไม่ต้องไป รู้สึกว่า เป็นเรื่องของคุณหรือรู้สึกว่าคุณจะต้องไป ทำออกหน้าให้คนอื่นเยอะ เพราะไม่งั้นคุณจะเดือดร้อนเนาะไพ่ของคำเตือนขึ้นมา action ทำในสิ่งที่ควรทำ ทำในสิ่งที่เป็นเรื่องของตัวเองให้เยอะ หรือไม่ก็โฟกัสกับ การทำงานของตัวเอง มันจะทำให้คุณ ก้าวหน้าเติบโตไปสู่จุดเป้าหมายของตัวเองได้นะคะ Beauty บางท่านอาจจะได้ไปเสริมเสริมสวยเสริมหล่อ หรือไม่ก็ชีวิตดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ฟ้าใหม่วันใหม่โอกาสบางอย่างเข้ามา ความสำเร็จเข้ามา ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีงานเยอะขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่จะมีเรื่องดีข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณได้มีความสุขบ้าง แล้วก็ คุณจะผ่านพ้นกับบททดสอบหรือปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาได้ จะมีคนขอความช่วยเหลือคุณ ก็อย่างที่บอกให้ระมัดระวังเนาะ การถูกหลอกถูกโกง การทำให้เสียเงินเสียทอง เพราะตอนนี้จะมีคนขอคำปรึกษา จะมีคนที่ทำให้คุณ เศร้าก็ได้ สุขก็ได้ อยู่ที่คุณนะคะ คุณจะเลือกด้านไหน Happiness ช่วงเวลาของความสุขคุณเลือกได้ ถ้าคุณไม่เอาตัวของตัวเองเข้าไปอยู่ในด้านของความทุกข์การช่วยเหลือคนผิดคน หรือเอาเรื่องของผู้อื่นมาเป็นเรื่องของตัวเอง แล้วทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ มันก็เหมือนกับคุณ ไปเอาวิบากกรรมของคนอื่นมาเป็นวิบากกรรมของตัวเอง ถ้าคุณตัดตรงนี้ได้ คุณอยู่กับตัวเอง แล้วก็ เอ่อ เหมือนโฟกัสกับตัวเอง รักตัวเอง แล้วคุณจะรอดพ้นปลอดภัยกับสิ่งต่างๆที่เข้ามา เพราะมันจะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาให้คุณได้วุ่นวายแน่นอน ก็โฟกัสกับตัวเองนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขกับตัวเอง ขอดูใบนี้อีกหนึ่งสำรับนะคะ ตื่นรู้ กลมเกลียว ว้าว ก็จะเป็นเรื่องราวดีๆเข้ามา สังคมคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะปรับตัวเข้ากับสังคมแบบนี้ได้ คุณจะตื่นรู้กับการใช้ชีวิตกับคนพวกนี้ แล้วคุณจะรับมือได้กับทุกๆเรื่อง คุณมีประสบการณ์ มีไหวพริบที่ดี แล้วก็เรียนรู้ที่จะ ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตกับคนพวกนี้ หรือสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ ก็การเงินของคุณก็จะฟื้นตัว การเงินการทองจะดีขึ้น มีโอกาสจะได้เงิน การกินดีอยู่ดีแบบนั้นได้ด้วย คุณจะเอาชนะ กับปัญหาต่างๆด้วยไหวพริบปฏิภาณของคุณบรรเจิดขึ้นมา คุณจะโดดเด่นมากๆในช่วงนี้ แล้วก็ความโดดเด่นนั้นก็จะดึงดูดคนที่จะมาบั่นทอน มาทำร้าย มา มาเพื่อ หวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับคุณด้วยเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกเนาะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มากความสามารถ คุณเรียนรู้ได้ไว แล้วก็เป็นคนฉลาด ก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้ความฉลาดของตัวเองให้ดีนะคะ อย่าใจอ่อนเด็ดขาด เพราะใจอ่อนจะทำให้คุณเสียรู้คนได้เหมือนกันค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ สำหรับการให้ค่าขนม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ